ในเรื่องของการจะกำหนดเส้นทางตรงนี้เป็นทางเลี่ยงที่จะช่วยแบ่งเบาภาระเนี่ยทางสองหน่วยงานมีการพูดคุยหรือว่ากำหนดเส้นทางยังไงบ้างอะคะ
ก็คือในพื้นที่เนี่ยอย่างสมมติว่าที่นครราชสีมาก็มีหน่วยงานทางหลวงชนบท
ค่ะ
มีหน่วยงานของกรมทางหลวง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสิ่งที่เราคิดมาตรงนี้เราไปดูในแผนที่แล้วเราเห็นมันเป็น
อืม
missing link มันเป็นทางเลี่ยงทางลัดได้
อืม
นะครับเราก็เสนอมาเป็นทางเลือกนะครับ
อื ม
ซึ่ง สมมติว่ากรมทางหลวงชนบทแนะนำ
ค่ะ
เราไม่ต้องมีป้ายเตือน ป้ายบอก ป้ายแนะนำว่าทางนี้คือทางจะมุ่งหน้าสู่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขเท่าไหร่
อ๋อ
เราจะนำทางให้ท่านได้นอกจากที่ดูจาก QR code เมื่อกี้เราก็ไปถึงของจริงปุ๊บมันก็จะมีป้ายแนะนำไปเรื่อยๆนะครับเพื่อไม่ให้ผู้เดินทางนี้หลงนะครับสามารถเดินทางได้ถึงจุดหมายปลายทางได้ด้วยความสะดวกรวดเร็วและก็ปลอดภัยครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ อืม ค่ะนี่ก็เป็นการทำงานร่วมกันนะคะทีนี้ในเรื่องของ การเดินทางเนี่ยนะคะโดยเฉพาะในช่วงที่คนอาจจะเดินทางมุ่งไปแสสู่จุดหมายปลายทางอย่างเดียวแต่ว่าจริงๆแล้วระหว่างทางก็มีความน่าสนใจด้วยเช่นเดียวกันนะคะทราบมาว่าทั้งสองหน่วยงานนี้ทั้งกรมทางหลวงแล้วก็กรมทางหลวงชนบทได้มีการเตรียมเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะที่สามารถที่จะท่องเที่ยวระหว่างทางให้มีความเพลิดเพลินได้นะคะทางกรมทางหลวงเองได้มีการดูตรงนี้ยังไงบ้างทั้งจุดพักรถด้วยนะคะเพื่อลดความเหนื่อยล้าแล้วก็ที่จะสามารถเป็นจุดท่องเที่ยวได้ด้วยอะค่ะ
ครับก็ตรงนี้นะครับผมแยกเป็น2จุดนะครับจุดแรกคือจุดให้บริการทางหลวงนะครับมี407แห่งทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าเป็นจุดของที่เป็นของแขวงทางหลวงหมวดทางหลวงเองนะครับจุดบริการสถานีต่างๆของตำรวจทางหลวงรวมไปถึงสถานีด่านชั่งน้ำหนักนะครับรวมถึงจุดพักรถเนี่ยเรามีให้บริการ407แห่งนะครับ
อืม
มีเจ้าหน้าที่บริการตลอด24ชั่วโมงนะครับคอยให้บริการแล้วก็คอยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ใช้ทางนะครับมีบริการน้ำดื่มผ้าเย็นนะครับอีก
ค่ะ
จุดหนึ่งจะเป็นจุดพักแรมหรือจุดกางเต็นท์นะครับ
ค่ะ
จุดกางเต็นท์เนี่ยเรามีทั้งประเทศตอนนี้35แห่งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งพี่น้องประชาชนสามารถจองผ่าน1586นะครับ เข้าไปหรือว่าดูในเว็บไซต์แล้วก็จองผ่านสายด่วนกรมทางหลวงได้นะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้บริการคนที่มา พักกางเต็นท์ต่างๆนะครับตลอด 24 ชั่วโมงมีบริการห้องน้ำนะครับมีบริการเรื่องที่จอดรถแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลคอยให้ความช่วยเหลือตลอดครับ
ค่ะอย่างจุดกลางเต็นท์ที่ว่า35แห่งเนี่ยพื้นที่นี่คือส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ ตรงทางหลวงเลยเพื่อไว้เป็นทางผ่านหรือว่าจะเป็นจุดเรากำหนดจุดเอาไว้ยังไงบ้างคะ
ส่วนใหญ่ 35 แห่งเนี่ยจะอยู่ในที่ตั้งของหมวดทางหลวงครับ
ค่ะ
ซึ่งหมวดทางหลวงหลายๆแห่งเนี่ย500 กว่าแห่งทั่วประเทศเนี่ยหลายๆแห่งเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ที่แวดล้อมไปด้วยสภาพภูมิประเทศแล้วก็บรรยากาศที่ดีนะครับเราก็เลยมีการปรับปรุงพื้นที่ในหมวดทางหลวงเนี่ยให้เป็นจุดกางเต็นท์นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนเข้ามาใช้แล้วก็ได้สัมผัสอากาศสัมผัสสภาพแวดล้อมที่สวยงามครับ
อืม ค่ะ ค่ะต้องจองก่อนจำเป็นไหมคะต้องจองก่อนด้วยไหมคะ
ก็แนะนำครับว่าควรจองเข้าไปก่อนแต่ถ้ากรณีที่แบบฉุกเฉินอยากจะแวะหมายถึงว่าผ่านมาแล้วต้องการจะแวะก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ที่หมวดทางหลวงได้ครับเช่นกันครับ
อืม